เห็นเองดีที่สุดเลย อย่างนี้แหละจ้ะ ลำมันจะมั่นใจ ศึกษาเรียนรู้ต้องเรียนให้หายสงสัย ไม่ใช่ยิ่งเรียนยิ่งสงสัย <laughs> อย่างนั้นไม่ใช่นะ <laughs> ยิ่งเรียนต้องยิ่งหายสงสัย อย่างเช่น <laughs> พุทธประวัตินี่ ประวัติศาสตร์ของท่านชัดเจนเลย การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจน นี่ไปอ่านดูเถอะ <laughs> ว่าพุทธบิดาของท่านชื่ออะไร พุทธมารดาชื่ออะไรนี่นะ ประวัติศาสตร์ชัดเจน <laughs> เกิดในตระกูลขัตติยะ ตระกูลกษัตริย์ถ้าเราเป็นพุทธบุตรลูกกษัตริย์ทีเดียวนะ นี่สืบทอดมายาวนาน 2,500 กว่าปี นี่จ้า และลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยมีเชื้อสาย สักยะทีเดียวนะ นี่ไง เนี่ยไปศึกษาดูนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประวัติศาสตร์ชัดเจน ไปดูแล้วเทียบดูนะ ถ้าเขาจะเรียนเปรียบเทียบถ้าไม่โกรธกันนะเรามาเทียบดูเถอะ เอาแค่ เกิดในตระกูลไหนก็ขาดลอยแล้ว นี่นะ ชายสิทธัตถะนี่นะ หรือพระสัมมณโคดมพุทธเจ้าต่อมาเนี่ย เกิดในตระกูลกษัตริย์นะ นั่นแน่ อย่างนี้เรา ภาคภูมิใจไหมล่ะ
ภาค ภูมิใจ
นี่เอาก็นี่มาดูรูปสมบัติสิ เอาดูโงเห้งกันเนี่ย เอาเทียบแต่ละอย่างเลย อนุพยัญชนะ ดูไกลๆแค่รูปร่างได้ส่วนแล้ว นี่ ดูใกล้โอ้ ดูท่านเกลี้ยงเกลาจริงๆนี่นะ แล้วดูชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ย ดูเถอะ ตั้งแต่ กรอบหน้า เส้นผม คิ้วมาตรฐาน ดวงตามาตรฐานจมูกมาตรฐาน ปากและฟันมาตรฐานนี่ ใบหูมาตรฐาน เป็นอย่างไรนี่ แค่นี้ละจ้า แล้วไล่ลงไปเรื่อยๆเลย รูปสมบัตินี่ แม้ในสมัยพุทธกาลนี่ ปริพาชก หรือเดรัจฉีนี่ที่มีความเห็นแตกต่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าความเห็นความคิดหรือคำสอนจะแตกต่างกันจะขัดแย้งกัน แต่จะยอมรับประการหนึ่งเหมือนกันหมดเลยว่า ลักษณะของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้นี่ ได้ลักษณะมหาบุรุษ ที่งดงามมาก ได้ส่วน ได้สัดได้ส่วน ตรงนี้จะยอมรับ ตรงกันไปหมดเลย ไม่มีเว้นแม้แต่เพียงคนเดียวแค่นี้ก็ขาดลอยแล้ว นี่นะจ๊ะ ขาดลอยขาดลอยจากอะไร ถ้าเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยขาดแล้ว นี่นะจ๊ะ ลักษณะมหาบุรุษตอนนี้กระจายกระจายกันไปได้คนละนิดคนละหน่อย อย่างคิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติที่ต่างคิ้วเนี่ยนะคิ้วมาตรฐานเป็นอย่างไรเนี่ย ต้องไปดูที่กายมหาบุรุษ แล้วเราจะได้วาดให้มันเหมือน หรือจะถอนเถินหรืออะไรไง อันนี้ไม่ได้ว่านะ อันนี้บอก นี่ไง เราจะได้รู้ อย่างนี้ เนี่ยไปดูลักษณะท่านรูปสมบัติขาดลอยแล้วทรัพย์สมบัติอีกเทียบดูสิจ๊ะเทียบดูทรัพย์สมบัติ ก็ขาดลอยแล้ว ทรัพย์สมบัติรวยตั้งแต่เกิดเด้อ มันจะไปหาทรัพย์เนี่ย แต่ทรัพย์คอยท่าอยู่ และทรัพย์จะมาอีกคือสมบัติจักรพรรดิ ยังไม่เอาเลยมาบวชดีกว่า นี่นะ คุณสมบัติฉลาด ฉลาดแบบไหน ให้ถามมาเถอะ ถามเป็นตอบ ไม่ใช่ถามเป็นตบนี่ ให้ถามและให้เห็น นี่ทำไมโกรธกันนะ ให้ถามท่านได้ และสอนให้เห็นตามแบบท่านที่ท่านเห็นยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย นี่จ้า เดี๋ยวเราจะไม่ได้พูดลงลึกอย่างอื่นนะเอาแค่นี้ก่อน นี่เนาะ นี่ไง ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ขึ้น15 ค่ำเดือน 10นี่เป็นวันพระนะ เป็นวันพระ